ว่าแต่ว่าติดประเด็นก็ไม่รู้เลยนี่ก็แบบ
ไหนว่าดินเรา
ได้เก็บจนแบบ
ไปทางของพี่แต๊กอะ
เป็นบ่อดินนี่ตั้งตั้งตั้งกว้าง
เข้าไปทางนู้นนะพุ่นน่ะเดี๋ยวนะครับ นี่เลยบางไอ้เจ๊ อ๋อดูดู
ปีนี้ถือว่าผลผลิต ตั้งผ่านนะมั้งนะ ปีนี้มันไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วมันลงเปรียว
ไอ้ลูกนี่แหละ
ไฟลงมากนะ
มันไม่ไกลรวงครับด้านนี้ไกลเนี่ยไกลยังเลยไกลยังเลยพุ่น
นี่ไก่ย่างมึงเล่น
เนี้ยวไก่ย่างเว้นบ้างว่าเนี้ยวไก่ย่างกันไปน้ำ
ย่างอะไรไกลยังไกลได้นะยังมัง
ไอ้เลี้ยงมันไม่ไก่หลวงเลยข้าวกองนี่มันบากไอ้บ่าว
ข้าวกล้องบ้างดิ
ที่แกพูดนั้นเจ้าของเจ้าของแปลงไหมอะ
ใช่ครับ
เออผมว่าแล้ว
อันลงลงเดียวไม่อัน ครับ เอาเลย
ตาได้
ฮะ
เอาลูกพี่ เอาลูกพี่ หลานนี้ยังไม่ไปลูกพี่ เรียกว่าก็ก็ก็บอกกันเลยครับ
อ่ะถึงเลยใช่ไหม นักแรกนักแรก ยายเป็นมานานรถรถพวกนั้นไม่ได้ มันไปตรงกองอะไรวะจ้ะ
เป็นรอยลายนึงก็มันหลากเราเลย แตงแสดงว่าแตงเรา
อ่า
ห้าธันวา ยี่สิบเจ้าเหมือนกันว่า
กินไวตามิน
ป่านี่มันทำแบบไหนเนี่ย ไม่ได้เมกากัน
ไอโอเลยตามเวลาเลย
คือมันราคากันนี่เก็บ
กินไม่โตไม่ได้ตาไล่
สามบาทสามบาทมาที่นี่หกเจ็ดบาทเหมือนกัน
ก็เยอะ
สองบาทได้ถึงสามบาทใช่ไหม เราเจอว่าตั้งแต่ตอนนู้นมาเป็นว่าหลาก
ปิดตามมันนึงมันตกเด็ดไม่โรย
เปิดปิดก่อน
ผิวมันเสียไหม
เปิดปิดก่อน
อ่าพอปิดปิดพ้นหน่อย
วันนี้เรามาเก็บแตงโมนะครับ เก็บแตงโมปลอดภัยเพื่อจะส่ง ให้กับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับใน ซึ่งจะไปขายในวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม นะครับ เป็นแปลงของ บางซีดดนคาเดนะครับ เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักผลไม้ปลอดภัยอำเภอจะนะ ซึ่งเราทำผักผลไม้ปลอดภัยเพื่อที่จะส่ง ห้างส่ง เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ซึ่งกลุ่มเราเป็นผู้ที่ได้รับ นะฮะได้รับได้รับความอนุเคราะห์ จากเซเว่นอีเลฟเว่นเป็น vendor นะครับ เป็น vendor ส่งให้กับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ พื้นที่ก็จริงๆแล้วเรามีอยู่ พื้นที่เป็นสมาชิกเครือข่ายก็มันมีอยู่หลายจังหวัด ก็มีสงขลา ปัตตานี สตูล พัทลุง ตรัง แล้วก็มี โซนอีกภาคกลางก็มีในช่วงที่ว่าเราเราคิดว่าคือช่วงที่ ฟ้าแตงโมบ้านเราอ่ะมันผลิตไม่ได้แต่เราก็ทำเป็นแปลงเผื่อไว้ว่าสำรองว่าจะจะต้องให้มีสินค้าตลอดทั้งปีวันนี้เราเรา
อืม
เราเก็บก็ประมาณ ส่งให้เซเว่นอีเลฟเว่นก็ สี่พัน ลูก นะครับสี่พัน
อืม
ลูก จริงแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ เราก็ส่งโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเรามีการส่งโรงเราเราส่งโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาและโรงพยาบาล ในจังหวัดสงขลาเนี่ย อีกห้าโรงพยาบาลนะครับมีนาทวีจะนะนาหม่อม หาดใหญ่สงขลาครับคือเป็นเป็นโครงการอาหารปลอดภัย ซึ่งเราเราทำมาสองสามสองปีสองปีเสร็จแล้ว ซึ่งประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จในตรงนี้แล้วก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกรใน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 เรื่องการตลาดด้วย